กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขันทะลีถิ่นผู้ไทยพี่น้อง วันนี้ก็สาวคันก็มาหน้าคือเก้าพี่น้องเลย มาหน้ากับน้องคิวและก็สาวหมีน้อยทุกคน มาฮดโซนอยู่หน้าดงมันมาฮดโซนให้น้องซ่าแล้วก็สิไป เซบัตแม่น้อยอยู่ในเฮกซ่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้สาวหมีน้อยกำลัง ฮดมาโทเนาะพี่น้อง น้องคิวฮักไก่ย่างน้ำหลังต้อยต้อยอย่าหดซอยแล้วนะ ล้มได้ลูก เอามาไหม
เก็บแมงอันนั้น น้ำมาทูเลย
มันนี้ลมพัดเย็นจ้อยจ้อย
อืม
ตาย
ตั้งกับโลกนะเว้ย
เจ็บนะคะเมื่ออยู่ชื่อนี่
มันโดดลงนานมันโหเลย นี่ อย่าดูโอ้ยตายตาย ใจบ่ได้ ตัวห้าโอ้ย ว่าที่ไหนขนาดนี้หดน้ำลายตัวตัวนา
ห้าม
พุ่งขึ้นหัวหัวควายแน่น อย่าลืม โอ้ย
เราว่าย่าย่านะซ้ำระบอกมันเฮ็ดนี้ เดี๋ยวเลิกคืนนี้แม่บอก ย่าลิ้นกระติกนะย่าโยนนี่เด้อมันแตะเด้อโยนปุ๊ ทางนี้ก็สิเป็นผักพี่น้อง ผักโบ น้องลิ้นท่าได้ลูก อันนี้ก็มาแต่งพี่น้อง มาแต่งพี่น้องเอ้ยมาแต่งกว่าอ้าหน่อยใหญ่ มามาแต่งบ่งามปานใดนะพี่น้อง
มันมาทานบ่จ้ะ อันนี้อารมณ์ที่มันทานบ่
ผักกะผักหอมก็คิดหลายๆ แต่ผักโบละงาม
จะอะไรมุนไม่ความนะ
หึ
มันทานไหมมันจะล้มดิ
มันคำหมูจักเนาะ มาพี่ ยืนอยู่เทิงพี่ต้องน้ำฮะ มามา มันก็จะซอยถ้าได้มีไว้นะ มันดูว่าเราจะมันยังมันละ
ดูมืออยู่นะ ลงมาอยู่ถึงรถ แล้วเอาโรงเรียนไปโรงเรียนได้อะลงมาโลด เอาได้ไปยังมีด้านมู เอ็ดเปิ้ลกันแบบเองนี่นะ ไป
อ่ะเฮ้ยปลาน่ะมีเห็นเขากระโตมี
ไปดู
นะ ปลาปีแต้มปลาไปเลยนะ ลอยอยู่สองสามตัว นะตัวนั้นรีบเอามาละ ไปแล้วไป
เออ เสื้อม่วงน่าจะได้ตรงจะเยี่ยมเวลาเนาะกันพี่เนาะ
มันจะเบิ่งเราเฮ็ดแนวเลอแนวเลอ
น้ำก็ได้น้อยนึง
นั่งกินนมอยู่รถเนาะ อืม
อู้ว่า
นี่ มาพี่ มาพี่ พี่ขนมอยู่พี่ ขนมไดโนเสาร์พี่น้อง ซื้อมากินนี่ นั่งลง กิน เฮ้ยป่ะ อากาศดีมันนี่พี่น้อง ตั้งน้ำมาฮอตโซนไปลูกไป
ไป ไปลงตักสะพายไปนะ
อืม
ไปโค้งได้เลยเนี่ย ไปริมมา
มีเฟ เข้าไป
มันจะช้าเป็นได้ยังไง
นั่ง ลุกลุก มืออากาศดีลมว้อยว้อย หลานชายเขาก็ดูกันนะ
กำลังไปเลย
แม่ลูกขึ้น
กดแยงกดขาไว้ ยังก็จะได้
นั้นก็มีไป อืม มีบ้างเนี่ย
มันเป็นมือกองเลย
ไปเฮ้ยไปหารอบรอบเบื้องหน้าเลยไป ไปหารอบเบื้องทิวทัศน์ไป ตอนนี้ก็ฮดพักฮดมาโทแล้วแล้วพี่น้อง จีเฮน้องมีปิ้นมาแต่งก็ นี่มาแต่งเฮาก็ได้มีแต่น้อยใหญ่ๆ ปิ้นไหมลูก โรจะปีเนี่ย ล้างก็ได้ยาพากินได้เด้อ อืม
เปิดมันก็ที่
ผู้ไปเลาะเก็บน้ำจะมีผู้ไป ยั่งมีจักคนในมาตาได้เห็น
เพื่อไปเห็น เพื่อไปเห็น
บดงดีมานำสาวไว้ดิ
ไปเห็นใช่
นอนเฮิรนก็ น่ามีนู่นนี่ก็ อ่า นี่
ไปแล้วไปซื้อเสื้อเพื่อนี่นะ
เสื้อถุงยางนี่ ยางขนมนี่
ไปเอาไปเอาไม่จ้อย
พี่น้องมาแต่งให้ว่าได้หลายหน่วยเติบ ล้มแน่นั่นลูก ตอนนี้เขาโซนกันแล้วแล้วพี่น้อง โอ้ยล่มก็ล่มเลย เขาก็จะได้เมื่อแต่หน้าตรงแล้วก็ไปหน้าพิซซ่าเลยพี่น้องรับไปหน้าพิซซ่าเลย อยู่แต่รถพวกเดียว อืม อายก็อายอะไร เออใช่ น้องคิวก็อย่าหลับพี่ น้องคิวเอาถุงยางไปให้สามี เสื้อมาแต่งพี่ละสามีอยู่พี่ลูก
อืม
อยู่พี่
ตีมาถุงยางตีมา ตีถุงยางมา มาถุงยางนะมา มาถุงยางมา
ตรงเละ ได้ถุงยางตรงแรกมาเยอะๆเสื้อเองนี่ ป้อนห้าบักลากะ
อ้าว เอาไป
อย่าพาวทะเลแล้ว
เอา เอา จังใดเนาะนี่เนาะ
ตอนนี้ถ้ามาเขาหน้าก็ซาดแล้วพี่น้องเอ้ย คอยกับน้องคิวกับมานั่งดินอยู่โฮมกกมาเด้อนี่พี่น้อง สามีก็ไปหาแบ้นะพี่น้องไปหาแบ้เอาแบ้น้อยมาปูขานะพี่น้องมาครบ น้องคิวกับนางลินท่า หึ โอ้สามีไรแบ้มาแล้วพูดทำนะ สองสี่หก แบ้มาน้อยทุกคนมาครบขามันเป็นบาท ต้องได้ปูขาให้มันดีพี่น้องได้มาใส่บาทคู่มือคู่มือ เบิ่งมาเด้อกำลังพอดีกินพี่น้อง กินเมงกิน กินกับเมงคือสิแซ่บ สรุปคือแบ้บ่ให้จับเนาะพี่น้องบ่ได้ใส่บาตรแบ้ซ้ำ บัดนี้ก็ว่าสิแม่นมาเด้อเมื่อกินเมงแล้วก็เมื่อเลย สายแล้วพี่น้องย่านน้องคิวหิวข้าวเนาะ มื้อนี้บ่ได้ถือข้าวมานำ
เอาอย่านั่งนะเด้อมันเลยมันนั้น
หน่อไม้นะเยซูจะแกง โกยไม่ได้กำหนึ่ง
นี่ก็ไม่แก่แล้ว
เนาะหาม
แล้วในเท่ากับปุ้งปะมันนั่น มนุษย์ไอ้เขาเขาเยอะๆอะไร เนี่ยมันมีเยอะเยอะ เอาทำเอาไป มาพูด ไปแม่น ไป ไป เอา จับเอาแน่ จับเอา
กองไว้หั่นมี มันก็ทิ่มลงที่ดินคือเก้า เขาเรียกว่าล่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นสีหนาวๆลมหนาว เดือนสามเดือนสี่แล้วยังหนาวอยู่ ลมพัดแฮงอยู่ไอ้พี่น้องเจ๊ อยากเย็นใจนะ
เดี๋ยวว่า บายได้มันงบได้ อย่างนี้จ้อย
มักเดือเฮาก็ได้ประมาณนี้เลยพี่น้องอย่าขึ้นได้ลูกตกเลยนะ สามีน้อยเพิ่นได้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไผ่บ้าน
อ่า เอาไม่จ้อย มันท่าอยู่ได้นะ
อ่ะปิดมาได้เลยไหม
พอละ
มาฮอดแล้วก็พอดี พอดีตอนพอดีเทงพี่น้องแล้วก็สำคัญสิมาตำมาแตงกินข้าวเทงพี่น้อง ตำมาแตงครับปิดมาแต่หน้า แล้วก็แกงปลาพี่น้องกินข้าวกับแกงปลาไม่เท่าเฮาแกงซุกละ ปลาน้องชายมันมีเฮาหามาว่านี่พี่น้อง
น้องชายก็ติดเฉย <laughs> เฮ้ยน้อง พามาว่านี่ ว่านั้นว่าว่าถูกน้องชาย ว่านั้นล่ะ <laughs> น่ะเห็นเดี๋ยวชื่อชื่อได้เลยนะ เห็นเม็ดเลยนะเห็นเลยเห็นเม็ด
พี่น้องกิน
อ้าว ตั้งใจคิดว่า ที่เห็น พอแล้วที่สุดแล้ว ไปสามเท่าชี
แม่จิ้วข้าวลงก้นนะ
เอาลงพอแห้งนั่งทกโต๊ะ
จิ้วข้าวเลย
อือข้าเดี๋ยวลงแห้งทกโต๊ะ เดี๋ยวลงก้อนทกโต๊ะใช่ไหมลูกพาเอาเจ้าโทษลงหลังเลย
เออ
ลงไปท่าอยู่คนนึง
เกลือนี่นี่เกลือ
ไปใหญ่เลย
แบ่งให้แม่เฒ่าก่อนพี่น้อง แบ่งให้แม่เฒ่ายังเสื้อปลาแดกพอแม่เฒ่าเฮาคลำปลาแดกพี่น้อง ชิมมันก็ โอเคพี่น้อง นี่พี่น้องแล้วแล้วอันนี้ถ้วยของเฮาพี่น้องอันนี้ถ้วยของแม่เฒ่าของแม่เฒ่าบ่ได้ใส่ปลาแดกพี่น้อง แม่เฒ่ากะล่ำปลาแดก ไป ลงไปกินเลยบัดนี้อันแกงปลากับที่ข้าวแม่เฒ่าลงก้อนแล้วพี่น้อง ลงไปกินอยู่หานพี่น้อง
มาแล้ว
ไปถึงเดือนแล้ว
บ่ห้ามดิ
เดี๋ยวเลย ไปน้ำลายแล้วกัน
นี่ตัว
เอากินกินกิน
ดำแตงนี่บ่นะ
เออจำเป็น ทำมาเฮ้ยทำมากินกินเดี๋ยวแซ่บไปเลย
มามา
ตำแตงแล้วก็มีแกงปลาพร้อมพี่น้อง
เอาแม่แม่ลูกตำมาแตงไหน
ชิมกันเลยพี่น้องเด้อ
กินเฮ้ยตำมาแตงเฮ้ย
มากินข้าวเที่ยง
ชิมก่อนแซ่บบ่
นั่งท่าเจ้าแม่กินข้าวเด้อ
กินเลย กินเลยเด้อ
เอากินน้ำเดียวยังเสียหลายคนนี่มา
กินเลยเด้อ ไปเชื่อที่ข้าวที่นึงเดี๋ยวเราติดลงมาแล้วไปไปเชื่อ
อยู่หลังมาตีล่ะ
เอามาเลย
เอามาเงินเราเท่ากัน
เอามาเวลาที่ข้าวที่นึงบอกทำ
ไม่อยู่
รังนั่นติด
ยังมีหมดอยู่บ่
ติดกันน้ำมันเห็นติดกัน
บ่ห้ามไปนะเบิ่ง
เอามาจิ
จิต
ตาเดี๋ยว
จิตเอามาละ
เดี๋ยวต่อตาจ้ะ
เอามาเตะไอ้กันทันลีเนาะ
น้องเล่นข้าวเด้อ
มาแล้วไม่ช่วย
อืม
เนี่ยคือน้ำลายเถอะเนาะ
ไอ้ไปชมก็ได้เด้อกินข้าวเด้อ
จางเลยน้อยมักจาง
มันเต็มแคบละ
ใกล้ๆได้ใกล้ๆ
แบบเราไม่เยอะเราไม่เยอะกว่าได้เด้
เราแช่ได้ของเขา มันก็ไม่ใช่มันจะแหละเนาะมันจางแล้วเนาะ
ใกล้ๆหน่อยนึงกันนะ
เอาอ้อเดี๋ยวเราป้าทำ
บ่าวนกมา
อืมยังมีอีกไหม
เอาอ้อ
อ๋อ
ที่เราปีเหนือโกย
อืมเธอก็เป็นโหฮะเราไม่ทุกข์ก็โห มาในคิดเด้อ เอาเด้อ คิดก็ไม่ให้ได้กิน
ว่าไปแล้ว
มันก็เยอะถ้าได้กินนะก็มาดูมากินดู
นะพูดนะมังมึงคู่ กินเลยแค่หลายคนกิน
เออแซ่บเฮ้ยเนี่ยอยู่กินแซ่บเนี่ย เห็นได้คนกินแซ่บเฮ้ย ไม่ไม่ดูเลยจะอุ้มกันนะไอ้เลยเอา
เอาที่น้
เอากิน
อืมข้าว
กินข้าวกับพริกอะ
เอาน้ำเมื่อแบบ
เอากินกินกิน
คุณว่าไม่